สิพาท่านผู้ชมมาเฮ็ดเมนูนึ่งไก่บ้านครับ สูตรผมเฮ็ดจั่งใด มาลองเบิ่งสูตรผมก็ได้ครับ เดี๋ยวผมสิมาเบิ่งไปนำกันครับนี่ ก่อนอื่นนี่เดี๋ยวสิมาปรุงเครื่องก่อนเลยครับ นี่ไก่บ้านที่สับเป็นตอนไว้ เฮ็ดเป็นตอนขนาดส่ำเฮาต้มนี่แหละครับ ส่ำต้มส่ำแกงล่ะ มันยังค่อยสุกไว เครื่องปรุง เครื่องผมจะมีเครื่องหอม ผมจะมีพวกใบกะเพราครับ ใบมะกรูด ตะไคร้ กระเทียม พริกแห้งครับ ผมตำรวมกันเลย เอาลงไปครับ เดี๋ยวสิได้ปรุงเครื่องคนให้มันนัวๆ ก่อนค่อยเอาไก่ลง แล้วเอาไปนึ่ง ซอสหอยครับ ลงไป ซอสหอยจักหน่อย นัวๆ ขาดบ่ได้เลยนี่แหละครับ ผงปรุงรส มันนัวๆ ไปเลย ผงปรุงรสแล้วก็จะมีผงนัวครับ ผงนัวลงไปด้วย เครื่องปรุงที่ผมใส่มีแค่นี้ครับ นี่ คนให้มันเข้ากันเลยครับ โอ้ กลิ่นหอม หอมใบมะกรูดกับใบกะเพรา คนเครื่องปรุงเข้ากันแล้ว ไก่ครับ ลงไปเลยบัดนี้ นี่ ไก่ที่หั่นเป็นชิ้นไว้ คนให้มันเข้ากันไปเลย ไปลองเบิ่งครับท่านผู้ชม เพื่ออยากเฮ็ดสูตรเดียวกันกับผม ตามที่ผมเฮ็ดไป ผมกินมันก็แซ่บดีอยู่เด้ ใส่พริกแห้งนำ ออกเผ็ดๆ จักหน่อย คนๆ ให้มันเข้ากัน แล้วค่อยเอาไปนึ่ง นี่ จะประมาณนี้ครับ คนเข้ากันเรียบร้อยแล้ว สิได้เตรียมเอาไปนึ่งเด้อครับ ซึ่งหน่อยผมจะเอาตองมารองข้างล่าง ปึ๊บ แล้วก็จะเอาไก่เทลงไปเลยครับผม ก็จะได้ประมาณนี้ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชม มาแซ่บๆ นำกันบัดนี้ เดี๋ยวสิได้เอาไปนึ่งแล้วครับบัดนี้ นี่ นึ่งไก่บ้านทรงเครื่อง ไปลองเบิ่งครับ เมนูง่ายๆ เฮ็ดง่ายๆ เด้ เดี๋ยวเอาไปนึ่งเลยครับบัดนี้ หอมๆ แซ่บๆ สมุนไพรบ้านๆ อีสานบ้านเฮาล่ะครับ